เป็กกี้อินละครจัดออกมาโพสต์แคปชั่นสุดๆ ว่ารำคาญเหมือนกัน อย่าเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นให้มาก ทำอะไรไว้มีหลักฐานหมดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ผู้ชายสตรอเบอรี่มาก แล้วก็ไม่ต้องไปพูดกับใครว่าพลาด เพราะผู้หญิงบอกมีปีกมดลูกข้างเดียวท้องไม่ได้ สงสารเด็กอย่ามาพระเอก
มนุษย์พึงกระทำถ้าเราคบใครสักคนหนึ่งถ้าเราเอาเรื่องของเขามาพูดมีแต่เรื่องเสียหายไปว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไงก่อนแล้วเป๊กไม่อยากเป็นคนแบบนั้น
และอีกโพสต์ว่าวาสนาไม่ถึงอย่ามาหึงที่รัง ไม่รู้เลยว่างานนี้จะหมายถึงใครหรือแค่อินละครมากไปจริงๆ แต่ที่แน่ๆชีวิตของฐากูรตะเภาพงษ์อดีตสามีวัยละอ่อนนั้นดูแฮปปี้เกินต้าน หลังจากเปิดตัวรักใหม่สุดหวานไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดก็ได้ประกาศข่าวดีอย่างต่อเนื่อง ว่าภรรยาดารุณีสุทธิพิพัฒน์กำลังตั้งท้องลูกคนแรกของเขานั่นเองพร้อมกับเฉลยเพศลูกในท้องว่าได้ลูกชาย บรรยากาศดูสุขล้นมาก
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad.
แต่ก็ทำเอาหลายคนพากันจับตาความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว่ามันช่างรวดเร็วเกินไปหรือเปล่าจนอดสงสัยไม่ได้ว่ามันทับซ้อนกับความสัมพันธ์เดิมไหม แถมแฟนใหม่เธอก็ยังน่าคุ้นๆเพราะโผล่ร่วมเฟรมกับแก๊งเพื่อนปั่นจักรยาน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็กกี้ก็ดูจะ hurt hurt ไม่เบา
ให้เวลากับตัวเองแค่นั้น
2 วันโฮไปเลยแล้วอย่าให้ใครเห็นแล้วเวลาออกสื่อหรืออะไรก็ตามเราจะได้ไม่ต้องร้องอีก
เดี๋ยวนะพี่
คือเวลาใครพบเจอเราเราคือเครื่องหมายแห่งความสุขถ้าเรามัวไปโศกเศร้าอยู่ในดวงจิตวิญญาณแล้วเราจะมอบความสุขให้กับคนอื่นได้ยังไง
ถูก
แต่ฐากูรก็ออกมาปกป้องฝ่ายหญิงแล้วว่าตนคบกันเมื่อเดือนมกราคม ซึ่งตอนนั้นก็ได้แยกทางกับเป็กกี้เป็นที่เรียบร้อย โดยที่ผ่านมาเป็กกี้เลือกที่จะไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เงียบมาตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปสะกิดต่อมเข้า
ไม่ใช่เรื่องการปั่นจักรยานไม่ใช่เป๊กบอกได้เลยว่ามันมีไม่กี่เรื่องค่ะที่ผู้หญิงยอมไม่ได้แล้วเป๊กเองก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน
ดูเหมือนละครเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่ม เพราะถ้าชีเป็กกี้จองเวรขึ้นมาแล้วก็ รับรองได้ว่าต้องมีหลักฐานเด็ดๆให้โซเชียลได้ว้าวแน่ๆ
บางคนอาจจะคิดว่าการแต่งงานแล้วเหมือนละครจบอะพี่เคเข้าใจปะ
จบบริบูรณ์
ไม่ต้องทำอะไรแล้วการแต่งงานละครยังไม่จบนะคะนั่นคือเรื่องเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ
และใดๆต้องบอกเลยว่าเป็กกี้ในเวอร์ชันนี้ทั้งสวยรวยและเก่ง หาเงินได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ก็ไม่จำเป็นต้องงอผู้หรอก
ใครที่แบบคบซ้อนหรือว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยเป็นเรื่องปกติเป๊กว่าไม่ปกติหรอกมันไม่ได้เท่แล้วมันหมดยุคไปแล้วอยากได้คนที่โสดจริงๆฐานะไม่เป็นไรเพราะว่าเป๊กก็ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งดูแลตัวเองได้ดีด้วยค่า maintenance ของตัวเองเดี๋ยวจ่ายเอง
ตั้งแต่กลับมาเป็นโสดชีวิตของเป็กกี้ก็น่าอิจฉาสุดๆ ถอยรถหรูป้ายแดงแบบ limited ที่มีมูลค่าสูงถึง 10 กว่าล้านบาท แถมเธอยังซื้อด้วยเงินสดให้ตัวเองในวันวาเลนไทน์จากน้ำพักน้ำแรงที่หามาเองน่าภูมิใจมาก
พูดนั่นแหละเขาบอกว่ามีเงินเยอะนะแต่ว่าไม่สามารถซื้อใจใครได้ซื้อได้แค่เศษเหล็กมาขับถ้าใจใครที่ต้องซื้อได้ด้วยเงินเป๊กซื้อรถถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
และล่าสุดเป็กกี้ก็ยังโพสต์รูปเงินเป็นฟอดๆ จ่ายเงินเดือนพนักงาน ได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ เป็นไอดอลของผู้หญิงยุคใหม่เลยทีเดียว